สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะกลับมากิน ASMR กันค่ะ วันนี้ไม่ธรรมดาเนาะเราจะมากินข้าวเหนียวทุเรียนนะนี่มะม่วงทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมคะว่า Papapha จะไม่กินข้าวเหนียวทุเรียนที่มันเละๆอ่ะแล้วก็ได้ไอเดียมาจาก Facebook นะคะนี่เขาจะผ่าตรงนี้แล้วใส่ข้าวเหนียวมูนลงไปแล้วใส่ถั่วลงไปจะเป็นยังไงนั้นจะน่ากินแค่ไหนขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเทถั่วลงไปเลยนะคะให้เยอะๆเลยโอ้โหน่ากินมากกินมากๆเลยนะคะนี่มีมะม่วงด้วยนะเดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะทุกคนมีมะม่วงด้วยน่ากินมากเหมือนกันงอมงอมอยากกินแล้วอ่ะพี่ผา ขออันใหญ่นี้เลยนะ อร่อยอ่ะ ยังไม่ราดกะทิ <laughs> ลืมราดกะทินี่หน่อย ว้าว ราดกะทิหน่อยนึง กินฝั่งนี้ เข้ากันนะ ส่วนมากเขาจะกินเละๆใช่ป่ะ อร่อยอ่ะ อิ่มจุใจอ่ะ ดู เขาแซวว่าเมนูตัดขานะทุกคน ทุเรียนอร่อยมาก เม็ดลีบมาก ตอนแรกอะป้าพาเอาเม็ดออกแต่ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะเพราะไม่งั้นมันจะแบะเกินไป แบบแล้วมัน กินเก่งอ่ะพี่มา อันนี้คือเอาเม็ดออกถ้าเราทำขายลูกค้าเราต้องเอาออกเนาะเพราะว่าลูกค้าจะได้กินแบบนี้ไปเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก คือมันมีความกรึบๆของถั่วเนาะ <laughs> ไปซื้อทุเรียนกัน เดี๋ยวไม่กินมะม่วงเลย เมนูย่างซีนะทุกคน ข้าวเหนียวพอจะล่วงลงได้นะ น่ากินมาก อิ่มอ่ะ พูเดียวคืออิ่มอ่ะ จอด อร่อย กินไม่หมดพูอ่ะ <laughs> ต้องลองมะม่วงมั่ง มะม่วงน่าจะหวานนะทุกคน ทุเรียนยังหวานกว่า มะม่วงเปรี้ยวอ่ะ อันนี้หวานอร่อยอ่ะ ได้หมดเลยนะ หุยจริงๆชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงมากนะ เจอข้าวเหนียวทุเรียนเข้าไปอร่อยกว่า แต่อาจที่ไม่ชอบกินที่มันแบบเป็นเละๆเพราะว่าเคยไปกินอาจจะแบบมันขมหรือเปล่าใช่ไหม ขมเปล่า อร่อยอ่ะ พี่พาให้ทุเรียนอ่ะ นะ อันนี้มันจะอร่อยกว่าเยอะอ่ะ อร่อยมาก ทุเรียนเนื้อกำลังกินเลยอ่ะกรอบนอกนุ่มในนะไม่ขมเลยอ่ะ อิ่ม <laughs> ก็เดี๋ยวจะกลับมาอัด ASMR เรื่อยๆนะเอาแบบที่อยากกินแล้วก็ยั่วๆจริงนะ <laughs> เห็นพี่ไอซ์กินแล้วแบบ ยั่วๆไม่กินไม่ได้แล้วไหนๆก็ต้องซื้อมาเนาะ อร่อยอ่ะ ก็ฝากติดตามที่ช่องนี้ให้ด้วยเนาะ เอาไปกินต่อให้หมดนี่ก่อนนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะฝากติดตาม Papapha ASMR ให้ด้วยนะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อร่อย อร่อยอร่อย